เดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์ค
ปีเตอร์
อะไรนะ
เอาเหรอยังดี
ไม่ออกไปวาไม่มีที่กั้นนะลูกไปไปไปมันอันตรายตรงนี้ลูกไป
โอ้โหเดอะแก๊ง สี่คนเฮ้ยตัวเล็กนำหน้าเลยว่ะแม่
อืม ไปเลยลินบอกว่ามันเดินได้หรือเปล่าเมื่อวานอะไรนะก็ถาม
อ่า มันเดินได้หรือเปล่าวะม้าแคะเนี่ยนะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวก่อน อ่า อะไรนะเอาใหม่เดี๋ยวก่อน โพนี่โพนี่ฟาร์ม
โอ้นี่
น่ะ อะไรนะ
อะไรคะ
กระต่ายหรือเปล่า แมบ
น่ารักจังกระต่ายนี้
อืม
ตัวขาว
แต่ทำไมไม่ชัดนะ อ๋อ
น่ารักจังตัวขาวปุ๊กเลยอ่ะ
ฮัลโหล ขนยาวด้วย อ๋อนี่เดี๋ยวแก๊งมาอยู่ในนี้โอ้เต็มเลย นึกว่ามีแค่ตัวเดียว
หน้าม้าหน้าม้า
อ๋อ <laughs> วายโย
เออหน้าม้า
วายโยไปยืนใกล้ๆหน้าม้าหน่อยดิ เฮ้ยโหร้องลั่นแล้ว อย่าไปแกล้งนะลูก
อันนี้หมา
นิ้วขาดนะ
ทีไม่เอามือให้มันนะมันกัดนะ
อ๋อ
พี่วา
พี่วา
มาแคะมาแคะ
พี่วาครับอ่ะนักเรียนถ่ายรูปแล้ว
ทีไม่เข้าไปไอ้กล้องด้วย
โอ้โห ว้า ทีหลบหน่อยทีหลบหน่อย
วาก็ไปดูแกะดิ
เอามาโยเดี๋ยวหันหน้ามองแม่ค่ะ
พี่หยกต้องไปถ่ายไก่ม้าสีน้ำตาลอ่ะมันเหมือนหน้าม้าของวายโยเลย
ไหนขอดูหน้าม้าไหนดูหน้าม้าอันนี้ โอเคไหนขอดูหน้าม้าวายโยมั่ง ปั๊บยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนนะนี่ก่อนนี่ นี่ <laughs>
ตัวที่ควันเหยินดิ
เฮ้ยเอ้า
ต้องโอ้
นี่ยื่นแบบนี้
วา
ยื่นแบบนี้สิครับยื่นแบบนี้
<laughs> นี่นี่
โอเคป่ะโอเคไหมทำแบบนี้นะ
เออ
ให้นกด้วย
นกด้วยนะ
อุ้ย
นกน่ารักกว่าเนอะนะนี่เนอะ
นี่วายโย ดูวายโยดิ วายโยกล้าอยู่คนเดียวเอง นี่
ไปให้ตัวอื่นบ้างแล้ว
อ้าว ตัวนี้ไปให้
ไอตัวที่มันนั่นน่ะ มันแย่งน้องทีไปแล้วเหรอ
<laughs>
ตัวที่หลุดอ่ะเหรอ
วิ่งจี๊ดมาเลยเหรอ อ่ะนกแก้ว นกแก้วมันกินไอ้นี่พี่
ฮะ อยู่ไหนไม่กลางวันแล้วนี่เนี่ยโอ้นะ ให้ไปดิ
ไม่เอาดูโอ้โหปากมันแหลมอ่ะพี่
กินหมดแย่งกินใหญ่เลย
จะให้ยังไงอ่ะ
โอ้ยดูดิให้มือมันกินแน่
มันต้องให้ตัวนู้นนะ
มันกินได้ด้วยเหรอแครอทน่ะ
มันต้องให้ตัวนู้นพี่ มันต้องให้นู้นอ่ะ
นี่ไงนี่ไงให้อย่างนี้ได้ไหม
ให้มันดิ
พี่ระวังนิ้วนะพี่ปากมันแหลมนะพี่
ไม่กล้าไปใกล้มันไม่หลุด
อุ้ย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 
อะไรตัวอะไร ก็ต้องปลาตัวนี้ไปจัดฟันแล้ว
อุ้ยนี่ไงมันหยิบไปกินแล้วว่า
<laughs>
ฟันมันเหลืองออกมา
บูลลี่ยันแกะเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยหล่นแล้ว วายโยพอแล้ว
พอแล้วอันนี้ได้ของอันแล้วนะให้คนอื่นก็กินบ้างลินให้ไหม ไม้ตัวสีดำมาเร็วสงสารสีดำมา
นี่เลย
มาโยนี่ให้พี่นก
อันนี้หมูให้อาหารแกะเนี่ย
ปีนขึ้นมาแล้ววางไว้ตรงนี้นะคะวางแบบนี้วางแบบแม่
มาเร็ว ไว้ตัวสีดำนี่ลูก
เอา
ตัวฟันเหยินมา
แม่หลบหน่อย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 
ยื่นให้มันดีๆมันไม่ออกมาลูกมันไม่หลุดจากกรงหรอกครับ
โอ้โหสะดุ้งสะดุ้งเลย
พี่ทีเร็วพี่เอง ดินเดียวให้เร็ว
พิธีไม่กล้าหรอก
นี่ตัวนี้มา
โอ้โห
เฮ้ยมันไปแล้วนะ
<laughs> ทีวิ่งหนีเลย
กลัว
ตัวทุกอย่างนู่นเขาไปทางนู้นกันแล้วลูกป่าวิ่งตามไปลูกไปนู่นนู่นนกเต็มเลยนกเต็มเลย ไปกับพ่อไปกับพ่อ นี่
เนี่ยเขาออกมาหยิบเอง มันไม่มีนี้อ่ะ จับตรงแหลมๆเอาไหมคะลองไหม จับแบบเนี้ย แล้วก็ยื่นไป
เขาเรียกนกอะไรอะพี่
แก้วมาคอ สันคอตัวคอนัว
<laughs> โอเค ถ่ายรูปกับ ซันคอนัว
เอาแล้วครับตอนนี้นกกับคนมันก็สู้กันอยู่นะครับ อะไรนะ จะกลัวนะ ที่แม่เลย พี่เหรอพี่หยก ไม่ใช่ เด็กน่าจะให้ไม่ได้ ทำไมอ่ะ เขาไม่ชอบ เอาไปใหม่แจกเล่นนะ น้องน้อง
เอาใกล้ๆสุกเอาใกล้ๆ
โอ้ยโอ้ยดูกล้าแล้ว
อย่าให้อ้าว
รู้ไหมหนูทำยังไง
เร็ว มาโยมาเร็ว
ไม่จับเลย
มาพี่วา มาพี่วาใส่มือไหม
มันจะกินมือไหมอ่ะ
ไม่กินแบมือไว้แบมือไว้
ตัวมันติดใจ
ไม่จิกก็พ่อยังไม่จิกเลยแบมือไว้อ่ะ นี่แบมือแบมือแบมือ
กินไหม
นี่ทางนี้ อันนี้พี่วาเนี่ยแบมือไว้เนี่ยเดี๋ยวมันมาเนี่ย มาโย มาโยอ่ะแบมือ แรง
มันไม่จับ
นี่เนี่ยอ่ะ
มันไม่จับ
นั่นไงคะนั่นไงคะที่พ่อ
ลิ้นแบมือลิ้นแบมือ
แบมือเลยลูกเดี๋ยวมันกิน
แบมือไว้แบมือไว้แบมือไว้อ่ะ ยื่นมาให้มันนั่นนะ ยื่นมาให้มันเดี๋ยวมันบินมาหา มันไม่กัดมันไม่กัดมันไม่กัด
เอ้ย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 
มันกัดเหรอพ่อ
เร็วออกมาเร็ว
จริงออกมาเร็ว
ออกมาเร็วมาเร็วโยมายัง
ออกมาค่ะ
มันกัดเหรอพ่อ
เออมันบอกไม่ถูกใจ
มันไม่หันใจ อย่ากัดกัน
น้องเข้าไหม
ไม่ตกเลย ทีนี้เร็ว
มาเร็ว
แปะ
มันคือนกอะไรเหรอ
ดีเลย
นกแก้ว
ตัวไหนกัดวะเมื่อกี้ตัวไหนกัดวะ
ไปไปไปมาโยมา เร็วมาเร็วเขาไปเร็วเร็วออกมาโย
ถือให้มา
เข้าไปในกรงกระต่ายเข้าไปในกรงกระต่ายเร็ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจะไปก่อน
<laughs> หนีไอ้แกะตัวนี้กันใหญ่แล้ว <laughs> ไอ้ตัวแสบ
ไปเข้าไป
แกะตัวแสบ
ไปดูดู
ฮัลโหล
ไม่เข้าไปในกรงกระต่ายให้กระต่าย
เอาแล้วมาแล้ว วิ่งหนีแล้วบางทีวิ่งหนี
พี่หยกระวังมันโตนะ
<laughs> ไอ้ตัวแสบไอ้ตัวแสบ
โย
ไปเข้าในน้องไป
ลงที่
มันไปแล้วเข้าไปในกรงกระต่าย
หลบหลบหลบ หลบเข้าไปในกรงกระต่ายเร็วหลบเข้าไปในกรงกระต่ายเร็ว
ทีต้องใส่รองเท้าด้วย
นึกไปดูกระต่ายนึกไปเข้าไปดู
นี่จับมันช่วยกันจับนาทีเอามาช่วยจับกระต่ายตัวเล็กลูก
ช่วยกันจับกระต่ายตัวเล็ก เฮ้ยระวังไปเหยียบลองเหยียบนะลูก
นี่จับกระต่ายตัวเล็กเร็ว
เอาไว้มันตัวเล็กๆนี่ลูกว่า โยโย่
โยให้ตัวเล็กตัวเล็ก
ล่อมันสิล่อมันล่อมันมา
จับดิจับมันดิ จับมันดีดิอุ้มมันดินั่นแหละอุ้มมัน ไม่ต้องกลัวมันไม่กัด
นี่จับเลยมันกินอาหารอยู่
นั่นแหละเอ้ยโยจับได้ถ่ายรูปโยถ่ายรูปกันโยจับไว้นิ่งๆรูปมันรูปมันรูปมันนิ่งๆไว้
เออ
เอา
เฮ้ย
วายโย มันสูงมากเลยนะลูก
มีหลักฐานแล้วด้วย
น้องลิ้นเอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่อุ้มมันดีกว่าลูกไม่อุ้มมัน
โยให้แครอทให้แครอทลูก
วายโยนี่ล่อเอาอาหารล่อมัน
โยแครอทลูก
เอาอาหารล่อตัวเล็ก
โยอ่ะ
แต่ตัวเล็กมันน่ารักจัง
มาโยนี่นี่ไง
อ้าว โดนแล้วโดนแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้
วิ่งหนี
มาแม่ยกมาเร็วมา
ไม่รู้วิ่งหนีอะไร ไม่กระต่ายก็ไม่ได้ตามแต่ไม่วิ่งหนีเฉย
หนีอะไรลูกหนีอะไรอ่ะ
เอา
อะไรนั่นเลย ไม่เป็นไร
กระต่ายก็
ไม่มีอะไรก็ยุ่งเลย
ออกไปแม่ยกมีต่อ
ออกมาออกมาออกมา
ใจเย็น
อะไรอะกลัวอะไร
กระต่ายตกใจหมดลูก
กระต่ายบอกอะไรของคุณวะ
โยเราไปแล้ว พอแล้วโยพอแล้วเดี๋ยวตายพอแล้วลงเลยออกมาเลยโยมาออกมาแล้ว
สงสารกระต่ายตัวเล็กจัง
นาทีไม่จับแล้วไม่จับแล้วเดี๋ยวเขาเฉามือ
ไม่จับแล้วลูกไม่จับ
ไม่เฉาหรอก
เหรอ
มีแค่สองตัวไม่เหรอมีสองตัวอีกตัวหนึ่งอ๋อมันอยู่ในกรงนู่น
หนีไปแล้ว
หนีไปก่อนแล้ว
ลุงนัทจับมาดิ
ตัวนึงเอาชีวิตรอดไปแล้ว
นี่ไงลุงนัทจับไม้แล้วเร็วๆโย
อ้าวโย
โอ้โหลุงนัท
ทำไมอ่ะ
มัน
วายโยต้องจับแบบนี้เดี๋ยวแม่เอาถอยให้แม่เข้าไปดู
จับแบบพ่อเนี่ยเอาแม่จับโยอ่ะ เนี่ย
เออแม่ไม่ได้เอาออก ถ่ายรูปสิ
นี่แม่โยเอาถ่ายเดี๋ยวส่งให้
ถ่ายวีโออันนี้ผมถ่ายวีโอเลยพี่
โยพี่นัทก็ถ่ายรูปเร็ว
อ่ะจับหัวมันนิดเดียวแล้ว
พี่นัทถ่ายรูปสิ
ปอนอยู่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 ปอนก่อน
นี่เอาอันเล็กๆให้มันสิมันกินได้ป่ะ
เอ้
ได้กินอยู่
เห็นไหมล่ะ
วุ่นวายทิพย์ครับผมวันนี้ วิ่งหนีแต่ไม่รู้หนีอะไร
หนีกระต่ายเฉย
ฮัลโหลนะฮัลโหลมาแล้ว
อยากให้ด้วยเหรอ
ไปเอามือถือเราหยิบออกมาให้หน่อย เอาไปนี่เราต้องอุ้มเขาแบบนี้เขาถึงจะรู้สึกว่าอบอุ่นไม่ตก เอาโยอุ้มไหมคะอุ้มแบบแม่เนี่ยมันจะอยู่ได้ในอุ้งมือ ตัวนี้แหละ
ที่จิ้มดีๆลูกแล้ว จิ้มลูกกระตากระต่ายสงสารมันลูก
หันหน้าหันหน้า
โยมาโยมองกล้องโยมองกล้อง
โยมองกล้อง
โยมองกล้องโยมองกล้อง
โยมองกล้อง
กินรองเท้าว่ะนะ
โอ้ 11นาทีแล้วอ่ะ
ตอนนี้มันจะกินรองเท้าวาเหรอมันหิวอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาให้จับหัวให้จับให้จับ
ไอ้ยะ
ให้น้องจับด้วยให้น้อง
ไอ้ยะน้องทีจับกระต่ายด้วย เมื่อกี้ยังวิ่งอยู่เลย
เห็นไหมหนูต้องทำแบบนี้มันถึงจะรู้สึกอบอุ่นและจะอยู่กับเราค่ะ
วายโย
เอาละครับตอนนี้กระต่าย
ตามมาดูแล้วน้องลิน ไก่ไม่มีตาเร็วๆมันไปแล้ว
อ๋อมันอันนี้ ขนมันปิดตาอันนี้ไอ้ไก่หัวเขียวใช่ไหมเป็ดหัวเขียว
ไก่อะไรเล่าไก่หัวเขียวไก่น้ำมันเขียวดิ
เป็ดเป็ดเป็ด ไม่ทำไมไม่น่ารักเหมือนอยู่ในทีวีเลย
โอ้โห ไหลไหลเป็นไส้เดือนไปได้ โอ้
แต่ว่าสัตว์ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เนอะสัตว์หลายอย่างอยู่เหมือนกันเนอะใช่ไหม
ใช่
สนุกไหมวันนี้
หนุก น่าจะไปเล่นน้ำแล้ว
ไป นู่นนู่นนู่นไก่นู่นนู่นนู่นไก่เขาเรียกอะไรนะไก่อะไรนะ บาย เออแต่มุมนี้พี่มุมนี้สวยมันถ่ายตามแสงไง
อืมใช่ใช่
เฮ้ย มันออกจากห้องไม่ได้
วันนี้เราจะมาปล่อยเด็กค่ะ
กลัว กลัวอะไรเงี้ย อ๋อหมามาเงี้ยไอ้หมาตัวนี้นี่หลอกหลอนจริงๆเลย
มา
หมาออกมา
ไปขับรถเร็วใครค่อยคันไหนไป
เขาคนนี้
<laughs> ทีแม่งมีเบรกนิดนึงเลยเห็นม้า นั่งด้วยกันได้ค่ะนั่งด้วยกันได้ลูก
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยค่ะ
โอ้โห นี่คันแรกใครเนี่ยอันนี้นี่มันลัมโบกินี่เนี่ย โอ้โห นี่ บอสทีเฮ้ยบอสทีขับลัมโบกินี่ด้วย ไงไม่ธรรมดาจริง กลัวม้า ยังกลัวม้าอยู่
เอ๊ะรถไฟแดง มาเร็วไม่ต้องกลัว ไปขี่กับพี่
ม้าก็มาหลอนเด็กๆอยู่ได้นะม้านะ ไป
มีไดโนเสาร์ด้วย
The Resort at สวนผึ้งตรงนี้เป็นส่วนของอะไรนะปอ เออ สวนเหรอ
ใช่เป็นสวน สนามเด็กเล่น นั่นน่ะเขากำลังจะทำไอ้นู่นเพิ่มแล้วรูปปั้นอ่ะ
เมื่อกี้เราไปสวนสัตว์
โอ้แสดงว่าแตงโมนั้นก็ฉีดยาแน่เลย
หนุนเต้นเต้นอยู่ข้างในนั้นน่ะเด็กๆชอบมาก
มาแลกกับน้องคนก็ได้